สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของชาวราศีกันย์นะคะ ว่าในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนค่ะ การทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ จะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงค่ะ ช่วงแรกจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ แล้วก็ช่วงที่สองจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะคะ ค่ะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ว่างงานอยู่รองานอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนที่ทำงานประจำเลยนะคะ ว่าบรรยากาศการงานในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นอย่างไรค่ะ คุณได้ไพ่สองไม้เท้านะคะ ตามมาด้วยไพ่เจ็ดดาบค่ะ แล้วก็ไพ่ The Hermit นะคะ เดือนนี้นะ คนที่ทำงานประจำค่ะ คุณอาจจะได้ เอ่อ เข้าไปทำงานที่แบบเกี่ยวข้องกับงานที่ใหม่ๆนะคะ หรือว่ามีโปรเจกต์ใหม่ที่คุณยังไม่คุ้นเคย ไม่แน่ใจว่า เอ่อ เหมือนกับว่าเป็น เป็นสิ่งที่คุณก็ยังไม่แน่ใจว่า เออ มันจะเป็นแบบไหนนะ แต่ว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่มองเห็นนะ ว่า เอ่อ จะเริ่มทำตรงนี้ซึ่งน่าจะเป็น เอ่อ เป็นงานที่ทำให้คุณมีชื่อเสียง หรือว่าประสบความสำเร็จในอนาคตนะคะ แต่ว่าก็ให้ระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามีคนที่เขาก็แบบว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ เขาก็อยากที่จะลอกเลียนแบบคุณนะ หรือว่าบางคนก็ทำอะไรลับหลังนะ ซึ่งก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าชาวราศีกันย์คุณเป็นคนค่อนข้างมีสตินะ คุณใช้สติในการแก้ปัญหาได้อย่างดีนะคะ แล้วคุณก็ใช้ความรู้ความสามารถตรงนี้พิสูจน์ตัวเอง ซึ่งคนที่คิดจะลอกเลียนแบบงานคุณหรือว่า เอ่อ มาขโมยผลงานของคุณตรงนี้ก็ถือว่าไม่ง่ายนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถเนาะ ผลงานก็จะแสดงออกมาอยู่แล้วนะ แล้วก็เป็นโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ คือคุณไม่หยุดนิ่งอ่ะ คุณก็มองหาหนทางใหม่ๆนะ เพื่อจะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่ทำงานประจำ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ทำอาชีพอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นะคะ บรรยากาศการงานในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ได้ไพ่เก้าดาบนะคะ ตามมาด้วยไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ แล้วก็ไพ่สิบดาบนะคะ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ทำอาชีพอิสระเดือนนี้ค่อนข้างหนักใจนะ มีเรื่องให้กลุ้มใจให้คิดมากนะคะ รู้สึกว่าสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างมันไม่ค่อยมั่นคงนะ คุณก็พยายามที่จะประคับประคองนะคะ ให้อยู่ในจุดที่มันอยู่กันได้แหละ แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่คุณคิดมากนะ กลุ้มใจนอนไม่หลับแล้วก็ พยายามทำมากๆหนักๆเข้าอะค่ะ มีโอกาสที่คุณจะป่วยนะคะ หรือว่าเพลียหมดแรงอะไรแบบนี้เนาะ เพราะความแบบสู้งานของคุณยังไงก็ ระมัดระวังดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะคะ เดือนนี้ค่ะ จบคำทำนายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคนที่ว่างงานนะ คนที่รองานอยู่เดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ได้ไพ่ Temperance ค่ะ ตามมาด้วยไพ่สี่เหรียญนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่หกดาบค่ะ เดือนนี้เป็นอะไรที่คนที่ว่างงานเนาะ คุณก็พยายามปรับตัวนะ ปรับตัวให้ให้อยู่ได้กับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่ประประหยัดนะ เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างที่จะประหยัด แล้วก็พยายามปรับตัวทำนู่นนี่ให้แบบว่าไม่ว่างเนาะ แล้วก็แบบคุณเคยทำงานนะ อาจจะมีอาการหงุดหงิดนะคะ เพราะว่าต้องอยู่แบบ อยู่แบบไม่ไม่มีงานประจำอะไรแบบนี้นะคะ คุณรอคอยคำตอบบางสิ่งบางอย่างอยู่เดือนนี้ยังมาไม่ถึงนะคะ ต้องรอไปก่อนนะ ยังไงก็เอาใจช่วยนะคะ สำหรับคนที่รองานว่างงานอยู่ค่ะ แต่ยังไงเดือนนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ ก็ถือว่าอาจจะดีขึ้นนะ เพราะว่าอย่างน้อยๆคุณก็รู้แล้วแหละนะว่าคุณจะอยู่แบบไหนปรับแบบไหนนะ เพียงแต่ว่างานที่คุณรอหรือว่าข่าว คำตอบบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันยังไม่ได้นะคะค่ะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าการเงินนะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ค่ะ การเงินนะคะ เดือนนี้ได้ไพ่สองเหรียญค่ะ ตามมาด้วยไพ่เก้าเหรียญนะคะ ตามมาด้วยไพ่ อ่า The High Priestess นะคะ การเงินของชาวราศีกันเดือนนี้นะ ยังเป็นเดือนที่ต้องหมุนเงินอยู่ค่ะ ค่าใช้จ่ายยังไม่ถือว่าฝืดเคืองซะทีเดียวนะ ยังมีเข้ามารายได้รายรับยังมีเข้ามาในระดับที่พออยู่ได้ แต่ว่าเอ่อมันมีค่าใช้จ่ายบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณเองก็ เหมือนว่ายัง ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้คุณน่ะเหมือนว่าใช้ใช้เงินได้ ไม่เต็มที่บริหารลำบากอะเป็นค่าใช้จ่ายที่แฝงมานะ แล้วก็ เดือนนี้เป็นเดือนของการหมุนเงินเลยนะคะ มีรายรับเข้ามาก็จริงแต่รายจ่ายก็เข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบริหารจัดการดีๆนะคะสำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีกันค่ะ เพราะบางครั้งเนี่ย เอ่อ เหตุการณ์ที่เราไม่รู้ล่วงหน้าเนาะ อันนี้มันก็มีค่าใช้จ่ายแบบเนี้ยเกิดขึ้นมาได้นะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงินของชาวราศีกันนะคะ ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ